ทางการฟิลิปปินส์ประกาศเตือนประชาชนในกรุงมะนิลาและพื้นที่ปริมณฑลโดยรอบให้เตรียมพร้อมรับมือกับพายุดีเพรสชันที่กำลังจะพัดผ่านทางชายฝั่งภาคตะวันออกของประเทศ ซึ่งจะก่อให้เกิดสภาวะอากาศที่เลวร้ายและพายุฝนอีกครั้งภายในคืนนี้ และสร้างความเสียหายซ้ำเติมให้กับประชาชนที่เพิ่งผ่านพ้นวิกฤตอุทกภัยครั้งใหญ่ ซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึง 92 ราย และประชาชนกว่า 500,000 คนต้องอพยพออกจากบ้านเรือนเป็นการชั่วคราว อย่างไรก็ตามรัฐบาลฟิลิปปินส์ได้เตือนไม่ให้ประชาชนตื่นตระหนกกับพายุดังกล่าวมากจนเกินไป พร้อมทั้งยืนยันว่าทางการได้เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์เลวร้ายอย่างเต็มที่ และพร้อมให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนหากเกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลันจากพายุฝนอีกครั้ง โดยในขณะนี้สถานการณ์น้ำท่วมในกรุงมะนิลาเพิ่งเริ่มคลี่คลายเข้าสู่สภาวะปกติ โดยประชาชนได้ทยอยเข้ามาเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านเรือน และถนนหนทางที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วม ขณะที่พื้นที่ทางภาคเหนือของกรุงมะนิลา ประชาชนหลายแสนคนยังคงต้องเผชิญกับภาวะน้ำท่วมขังระดับสูงกว่า 1 เมตร 50 เซนติเมตร เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวมีลักษณะเป็นแอ่งกระทะ ขณะที่องค์การกาชาดสากลและหน่วยบรรเทาสาธารณภัยของรัฐกำลังเร่งแจกจ่ายอาหารและน้ำสะอาดให้แก่ประชาชนที่ประสบภัย โดยเจ้าหน้าที่เริ่มกังวลถึงโรคระบาดที่มาพร้อมกับภาวะน้ำท่วม โดยเฉพาะโรคติดเชื้อเลปโตสไปโรซิสหรือโรคฉี่หนู ซึ่งในปี 2552 ที่ฟิลิปปินส์เผชิญภาวะอุทกภัยครั้งใหญ่เช่นกัน โดยโรคดังกล่าวนะคะฆ่าชีวิตประชาชนไปเกือบ 250 รายค่ะ